อะไรอ่ะ โอ้โห ตุ๊บแรง ตุ๊บแรง เฮ้ย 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 ขออีกที โอ้ เออ อย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อุ้ย สู้เว้ย โอ้โห ไม่สู้ได้ไงทุกคนครับ ดูไซส์ซะก่อน โอ้ย หน้าดินครับ หน้าดิน เอา โดนแล้ว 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 นี่หน้าดินโดนแล้วครับ มันดึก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 อยู่เมื่อกี้นี้ มาสิ มาสิ โอ้โห ไซส์สวยเหมือนกัน ไซส์สวยเหมือนกัน โอ้ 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 โอ้ย ว่าจะให้จมไม่จมใช่ไหม ไม่รอจมครับ บ่ายวันนี้เราก็มาตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้วนะครับ เพิ่มเติมคือเรามีหน้าดินมาด้วย มาแจมด้วยคันหนึ่ง
ใช่
ก็ลองดูว่ามันจะกินวิธีไหนนะครับผม
ตอนนี้ก็หย่อนไปแล้ว
ใช่ ตอนนี้ก็หย่อนลงไปแล้วนะ
ก็รอดูกันว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะคะ
และเหยื่อที่ใช้ก็เป็นไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับ นี่เต็มมือปันๆ เลย โห เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วครับ มาแล้ว ตัวนี้มีตัว โอ้ย มาแล้ว โห เปิดตัวนี้เลยแล้วกัน
อะไร
ก่อนนะ เปิดตัวนี้เลยแล้วกัน ก่อนหน้านี้สองสามคันดึงไม่โดนเลย มาโดนคันนี้นะครับ นี่
ไซส์ดีอยู่
ไซส์ดีอยู่ อะไรอ่ะ โอ้โห ตุ๊บแรง ตุ๊บแรง เฮ้ย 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 ขออีกที โอ้ เออ อย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อุ้ย สู้เว้ย โอ้โห ไม่สู้ได้ไงทุกคนครับ ดูไซส์ซะก่อน โอ้ย คันงอเลยอะ ดูไซส์ดิ เหงือกแดงเลยอะ
ตัวใหญ่อะ
ใหญ่จริง
โยนไปปุ๊บ ใหญ่ มันกินปั๊บเลย
เออ สงสัยมันจะเห็นเหยื่อพอดี อยู่ใกล้ เจอปุ๊บเอาไปเลย
ว้าว ตัวใหญ่มาก
หน้าดินครับ หน้าดิน เอา โดนแล้ว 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 นี่หน้าดินโดนแล้วครับ มันดึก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 อยู่เมื่อกี้นี้ มาสิ มาสิ โอ้โห ไซส์สวยเหมือนกัน ไซส์สวยเหมือนกัน เนี่ย หน้าดินก็หมานนะครับ ทุ่นลอยก็หมาน ว่าหน้าดินนานๆ จะมาทีนะ ไซส์สวยเลย
ปลาอ้วนเนาะ
ปลาอ้วนอะ
อะไรทิ่มตุ หนามทิ่ม สองคันเลย
คันไหนจมก่อนก็ดึงก่อนเลย คันนี้ดิ คันนี้ดิ โอ้ย ปริม อู้ มาแล้วครับ โอ้ย ดำเมี่ยง
ว้าว ตัวใหญ่มาก
โอ้ย ใหญ่เว้ย
ทุกคนดู
เออว่ะ โอ้ย อย่าบีบแรง ตายแตก <laughs> ขี้แตก
บีบจนขี้แตกเลยเหรอ
ไอ้ทุ่นทางซ้ายมันป่ามันก็ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันมีตัวตนหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่จมนะฮะ แล้วก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน บางทีตัวใหญ่อะเนาะ ก็กินแบบเด็กๆ เนียนๆ เนียนๆ อะไร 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 เอาดิ เอาดิ ทำไม อุ๊ย มา มา เอ้ย มาแล้ว เป็นไงล่ะ
คือปลาเนี่ยกินห่างตัวนะคะ แต่ว่าเราต้องตื้อเอา แต่ไซส์ก็แบบไม่ต้องทิ้งค่ะ ไซส์แบบใช้ได้หมดเลยนะ
ไซส์ใช้ได้หมด แต่กินห่างตัว
ก็ถ้าเกิดว่าเล็กกว่านี้ปันก็จะปล่อยไปนะ
แล้ววันนี้ก็เราไม่ลงน้ำนะครับ น้ำลึกด้วยต่างหาก เราเลยไม่ลง
ใช่ค่ะ ลงน้ำไม่ได้นะคะ
หนาวด้วยแหละ
ต่อทิ้ง ไปแล้วเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย มีตัวตน อุ้ย มีตัวตน อ๋อ ตัดเบาแทบไม่รู้เรื่อง แล้วไหนจะลมมาอีก แทบไม่รู้เรื่องจริงๆนะเนี่ย โอ้ เบามาก
ปันรู้เรื่องอยู่คนเดียว
คันนู้นคันกลางมันก็ขยับเบาๆนะ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวตนหรือเปล่า เอา มาเผลอกินนะครับ ดู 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 อื้อหือ เอา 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 หู ใหญ่ด้วย มันกินตอนไหนอะ
เมื่อกี้แหละ มันดึงตุ๊ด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 
อ๋อ มันดึงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
แล้วมันก็หันไปเห็นพอดี แต่อีกคันหนึ่ง คันนี้ใช่ปะ มันกินแล้วมันไม่โดน แต่ว่าได้คันนี้แทน
แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในจุดสังเกตผมนะครับ พอดีอยู่ทางซ้ายมือปันๆด้วย อยู่หลุดสายตาไปเลย เลยไม่เจอเลย ปันๆเห็นก่อน เอา เอ้ย มุดไปแล้ว เอ้ย มา งูอะไรอะ งูอะไร อะไร อะไร เฮ้ย ไป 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 นี่ลักษณะเหมือนคล้ายๆ ไปแล้ว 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 ขึ้นต้นไม้เหรอ เออว่ะ อ๋อ
งูอะไร
เขียวพระอินทร์ครับ ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว เลื้อยไปแล้ว เลื้อยไปแล้ว เขียวพระอินทร์ ไปแล้ว
อันตรายไหม
ไม่อันตรายครับ
โอเค
แคฟอินงูพิษอ่อน
โอ้เขาว่ายน้ำมาไกลมากเลยเนาะ
ใช่เขาว่ายน้ำมาไกลมากเลย แล้วก็เลยไปแล้วเลยไปแล้ว ขึ้นกิ่งไผ่แห้งนะครับ ไม่ได้ซูมให้ดู
ไม่รู้ว่าพี่เบนพูด ให้จมไปเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้โหย ว่าจะให้จมไม่จมใช่ไหม ไม่รอจมครับ โอ้ย วิ่งวูดใหญ่อะ
ไซส์นี้นี่เองที่กินเบ็ดปันเหมือนตัวเล็กเลยอะ
ที่แท้แล้วก็เจอเจ้าของที่มันกินแบบนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่
มันวิ่งวืดไปเลย อุ้ยอุ้ยดูแรงเว้ยดูแรงว่ะ ดูสวยโอ้ย
อุ้ย จะเบส นี่แหละสาเหตุที่แบบ
อุ้ยมันดูสวยมากเลยอะจะทำไม
มันควรจะโดนแล้วนะพี่
เออมันควรจะโดนมาก มัน
ท้อท้อ
จะร้องไห้ อุ้ยสวยเว้ย โอ้มาแล้วโอ้ย เฮ้ยไป ว่าหลุด มันจะลงไปจับกด เหยียบแล้วนะเมื่อกี้นี้ อ๋อข้างบนมันติดไม้นะฮะ เดี๋ยวแก้ปลากันแก้ปลากันเดี๋ยวค่อยเคลียร์งั้น นี่สายสวยเลยอะ ก็ย้ายมาอีกจุดแล้วนะครับผม ย้ายไปหลายจุดแล้วแหละไม่ใช่อีกจุด จุดละตัวสองตัวจริงๆ จะจมไม่จมเนี่ย อุ้ยเอ้ยมีตัวเว้ย นึกว่าเด็ก
ก็เด็ก
มันอยู่นานอะมันตึ๊ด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  สบายนะครับไม่ต้องลงน้ำเลย
แต่เขาก็งัดที่จะหลุมเรือนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มดูดแรงแล้ว กระชากแรงด้วย แต่แรกยังตอบเบาๆอยู่เลย อืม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 
อะไรเขา
อีกที อืม โอ
โอ้ย้ ลูกปลานิลนี่เอ
เด็กนี่เองอ่ะ
ง นู่นนู่นนู่นค่ะนู่นน่ะมันนอน
จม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 ไปแล้ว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 โอ้โห อีกทีอีกที ไม่ทัน
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออเออ มันจมนานสวยขนาดนี้ไซส์แค่เนี้ย นึกว่าไซส์ใหญ่แล้วนะ โอ้ยโอ้ยมี ของมันต้องมี ไม่งั้นมันไม่จมสวยอย่างนี้ เอา เอาก็มีอีกส
โอ้โหิ
ทำไมมันตัวแค่นี้เนาะ เอาพ่อแม่มาไม่ได้เหรอ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนมาดูปลาของวันปันนะครับที่ปันปันตกได้วันนี้ โอ้ยดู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  นี่ ดูครับ แล้วประเด็นคือปลาบูเนี่ย สายใหญ่มากโอ้โหดูดิ ไซส์ เกือบโลอะ ดูครับนี่ แล้วปลานิลก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับไซส์ก็ ใหญ่ๆเนี่ยฝ่ามือเลยเนี่ยตัวเท่าฝ่ามือเลยนี่นะครับ ส่วนปันก็ไป เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าล้างตัวนะครับเนื่องจากว่า มันเลอะนะครับ นี่ เป็นไงครับผลงานของวันปันถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องของปันปันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ